จานผึ้งเฮ็ดแขวครับ แขวเหี่ยครับจานผึ้ง จานผึ้งเล่นน้ำอู้ยสุดข้ออีหลีเด้อเอาจะสุด ลงโค้งไปเลย
เอามาแล้วบ่
เอาหยัง
เอารถมาแล้วบ่
รถหยัง
รอยามาแล้วบ่
บุกเพชรสุกรออยู่หั่นเด้อ <laughs> มันเอาดินออกก็สุกสุกรอ ไปเอาเขียวเก่ามาใส่ <laughs> เล่นจนเล่นขี้เห็นจนเขียวเหี่ย จานผึ้งเฮา มึงย่างมาใส่เด้อขานถอย มาแล้วครับ อู้ลูกพี่ย่าเฮ็ดไงกรุ๊ปที่ ถึงหน่อย ถึงหน่อยครับ เออสุริยาเรียนเสร็จอ้อคือลงทงลงทาอยู่ เล่นขี้หินหลายเขียวเสียจักเขียวเสียไสว่าซั่นบ่ฮู้เลยว่าซั่น อากาศแบบร้อนๆพี่น้องผม เออสุริยาไปหมุนป่าอยู่พุ่น มาเล่มตะสาเก่าเขา อ้าวเล่นขี้ตมบาดนี่อันสิเทลงบ่ มึงละบาดเดี๋ยวสิ <laughs> เล่นขี้ตมขึ้นในบาดนี่เออเสียงหิน ย้อนมันหนักกว่าต้นเออก็นี่แต่ขี้ตม โอ้ย บาดนี้แฮ่งเทยากบาดนี้ ดำบ่มีเสา สิไปนั่งเจ้าคอไสแหล้ว ท่าเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม มันสินั่งเจ้าคอ มีโอกาสเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง นั่งแท้แล้วดินแฮ่งโลมๆ อู้ยใส่เข้าไปเต็มที่ไปเลย โอ้ย ติดอยู่หม้องกี้พุ่นเครื่องหนึ่ง <laughs> ว่างเลยเครื่องหนึ่งติดอยู่หม้องกี้เครื่องหนึ่ง ไปครับสงสัยสิใกล้สิได้เวลาพอละ